กรรมการสับมือครับ
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สองเพชรนิยมแดง
ให้สัญญาณยกแรกครับ
ยอดศิลปะน้ำเงิน
เก๋าทั้งคู่ครับคู่นี้ครับ
อีสานตอนบนกับอีสานตอนล่างครับคู่นี้หนองบัวลำพูเกงสีแดงครับมาซ้อม FA Group น้ำเงินนี่บุรีรัมย์ครับ หมายเลข24ถนนผ่านเลยครับอำเภอนี้ครับจะไปบ้านคุณป๋องถ้าไปทางโชคชัยเดชอุดมก็ต้องผ่านหมายเลข24คุณป๋อง
ใช่ครับ ก็หนองกี่นางรองประโคนชัย เส้นนี้เลยครับ เพชรนิยมนี่เสือเท่าเลยครับ กลับมาภาคนี้ ตั้งอกตั้งใจเหลือเกินครับแต่ก็ยัง3วันดี4วันไข้อยู่นะครับยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างอย่างที่ใจต้องการครับ แต่ว่าก็อย่างว่าล่ะครับ รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางครับเรื่องของร่างกายซึ่งวันนี้นี่เจ้าตัวก็มั่นอกมั่นใจเลยนะครับว่า จะอัดยอดศิลปะอยู่ไม่อยู่เดี๋ยวรู้กัน
ยอดศิลปะนี่ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับ ในสายศึกเกียรติเพชรครับไฟนี้ประเดิมมา ชกในศึกเกียรติเพชรในไฟแรกเลยครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่เคยชิมลางด้วยการข้ามศึกมาแล้ว1ครั้งครับ
ครับ จ่าเจตมาเองนะครับ <coughs> สายพริ้วครับ ดูครับ การฟิตซ้อมลูกเสียดสีมากยกแล้วเป็นยังไง
มวยเชิงสูงครับ พยายามจะขยับเข้าหาครับตัดล่างไป ยอดศิลปะหลากหลายครบเครื่องนะครับ ก็คือ สไตล์การออกอาวุธที่สมชื่อของเขาครับยอดศิลปะ ส่วนเพชรนิยมครับพยี่ห้อ FA Group ก็ในเหนียวครับ แต่ว่าเพชรนิยมคนนี้จะพาเราพากอ FA Group หน่อยครับ เป็นมวยฝีมือนะครับที่หลากหลายครับ เอาเจอศอกซ้ายของยอดศิลปะ พยายามจะรัดให้แน่นก็ แยกออกมาครับสุรชาติใบสมุทร
ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนเลยครับ จังหวะสับศอกซ้ายสั้นๆครับยอดศิลปะครับ ขยับไปครับยังไงดีครับถีบซ้ายครับยังนิ่งอยู่ครับทางด้านเพชรนิยม
อ๋อเมื่อกี้ยอดศิลปะสาบศอกทีเดียวเนาะแฟนมวยฮือแล้วนิ้วเทวดาแกว่งเลยครับน้องแชมป์ <laughs> ศอกเดียวเมื่อกี้นิ้วเทวดาออกมาแกว่งเลยครับ เป็นบรรยากาศในสนามเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ เรื่องเกมมุมมองของพี่น้องแฟนมวยก็เป็นเรื่องของมุมมองครับแต่ว่ากรรมการก็มุมของกรรมการเข้าครับที่ให้คะแนนข้างล่างมี3ท่านครับ คู่นี้ก็มีโรจนวัฒน์สมศรียุทธการแสงสีและก็ประธานสุคนทปฏิภาคครับ
เดินเปิดเกมเหมือนเดิมครับยอดศิลปะออกซ้ายหน้าแล้วหมดยกครับ
หมดยกที่หนึ่ง
ก่อนชมยก2นะครับโอ้โหลูกนี้นี่ถีบล้มทั้งยืนเลยครับ จังหวะดีมากครับเพชรนิยม ยอดศิลปะเนี่ยครับสร้างจังหวะสับศอกได้สวยเลยครับ ปั๊บแหมครับมีตบมือครับ ตบมือตบนวมให้ต่ำลงแล้วก็สะบัดศอกซ้ายครับเกือบไปเหมือนกันครับเพชรนิยมครับขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับผู้สนับสนุนครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด
ยกที่สอง
ค่ายมวยสิงห์มาวิน ค่ายมวยสอราชภูมิ ชุดกีฬากีฬา ค่ายมวยสอรุ่งศักดิ์ บริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย ขอบคุณค่ายมวยสอวิเศษสิทธิ์และค่ายมวยพอพิมพ์อ่อนรวมไปถึงเอออโต้คาร์ออกรถง่ายราคาดีโทรศัพท์ 062 782 4615
มาติดตามกันต่อครับยกที่2ครับเปิดเกมเดินรุกไล่เลยครับทางด้านยอดศิลปะครับ ขยับเข้าหาดูครับหมัดยังไงครับเตะซ้ายนำร่องนำทางไปก่อนครับเตะขวาสวนขึ้นมาครับเพชรนิยม
ไม่ถอยเลยครับยอดศิลปะ ชื่อดีครับยอดศิลปะหมายถึงศิลปะมวยไทยเนี่ยแหละครับ จังหวะถีบสกัดไว้ครับเพชรนิยม พาเราพากะพาของที่คุณป๋องพูดเมื่อกี้ฮะปกติแล้วเอฟเอกรุ๊ปนี่ไม่ค่อยจะส่งหนีแล้วครับ ฉีดวงด้วนเข่าแล้วครับเอฟเอกรุ๊ปนี่นึกถึงบนชูเลยครับ ล็อกมาแล้วครับเหลี่ยมเข่าดูครับล็อกโอ้ล็อกยังไม่ตีครับ
แยกออกมาครับสุรชาติใบสมุทร เดินเปิดเกมนะครับยอดศิลปะ เพชรนิยมก็ ถอยไม่เยอะนะครับพยายามจะเตะแบบสะบัดสะบัดครับ ถึงตัวเร็วครับยอดศิลปะ จะเตะก็โดนถีบ เอาละครับดูจังหวะนี้ครับดูจังหวะนี้ครับหันขาไปก่อนครับจะได้หนีช้าลงหน่อย
ขยับครับเตะตัดล่างครับ ถีบซ้ายแกยังใจเย็นอยู่ครับเพชรนิยมครับ โดนเจาะยางเข้าไปครับตอนนี้นี่เป็นโอกาสของยอดศิลปะครับ เป็นฝ่ายเดินลุกไล่เข้าหาครับหมัดขวาครับฮุกไป
ตามภาพตามสายตาแล้วครับ ดูที่อาวุธครับ อาวุธที่ออกแล้วครับนี่ฮะเจาะคืนครับเพชรนิยมถอยทำ ในยอดศิลปะหาช่องเดินทำครับตั้งศอกกระแทกเข้าไปครับศอกซ้ายเจาะเข้าไป ว่าเอาเล่นเจาะข้างล่างกันครับ มาเน้นที่ลูก ฐานล่างครับ
ก็ถือว่าทั้งคู่นะ มีโจทย์ที่ต้องทำล่ะครับ เดินต่อครับยอดศิลปะ ดักถีบเอาไว้ครับเพชรนิยมครับนี่ครับดักถีบเอาไว้ครับ ถีบเอาไว้โอ้ลูกนี้แก้สวยครับยอดศิลปะ
ยกนี่ครับเตะกวาดล่างล้มลงไปครับ ขยับเดินต่อครับยอดศิลปะครับ เตะตัดล่างในเมื่อคู่ชกไม่เดินก็เดินเข้าหาครับ เจาะยางดึงหลบแล้วสวนด้วยแข้งขวาครับเพชรนิยม
โอ้แกบีบเกมเอามามันอึดอัดเหมือนกันครับกระชอกบ้างหรือเปล่ามันหลวมมันอะไรก็ดูครับ หมดยกก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
จากต่างประเทศเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับเพราะว่ารายการของเราเนี่ยถ่ายทอดสดนะครับควบคู่ทางออนไลน์นะครับทางโซเชียลมีเดียไปทั่วโลกครับ นี่ฮะดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับโอ้ลูกนี้ตัดสวยเลยครับ ยอดศิลปะแก้ได้ดีครับหมัดขวาเข้ากกหู
พี่เลี้ยงลง
ก็ยอมรับแล้วครับ PPTV 36 ชั่วโมงนี้เป็นช่องกีฬาที่โอ้โหขึ้นมาแถวหน้าเลยครับ ตอนนี้บอลยูโรก็กำลังเข้มข้นขึ้นมาเปิดตัวไปแล้วครับเมื่อวานนะดูตอนนี้ชมมวยกันก่อนครับ ทุกเสาร์แล้วครับท่านผู้ชมยกที่
ยกที่ 3
3 มามุมแดงนี่เพชรนิยมน้ำเงินยอดศิลปะหนองบัวลำพูกับบุรีรัมย์
รายการของเรานี่สัปดาห์หนึ่งมี1ครั้งนะครับ ศึก PPTV เกียรติเพชร SKS Super Fight ครับทุกวันเสาร์ครับ ส่วนฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป4 ปีไม่1ครั้งครับ แล้วก็รับชมเต็มๆครับ ทุกแมตช์ครับทาง PPTV HD ช่อง 36 เช่นเดียวกัน
เมื่อคืนดูไปแล้วครับ ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูมวยก่อนครับเอาครับจับในครับ ในเมื่อพาเราก็จริงแต่วงในก็ต้องโอ้ต้องบอกว่ามาจากเอฟเอกรุ๊ปนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครเลยครับ
เดินแล้วครับเพชรนิยมทีมสตาฟเทรนเนอร์บอกไม่ต้องถอยเมื่อไม่ถอยก็ต้องขีดวงแล้วครับเพราะว่ายอดศิลปะนะเขาไม่ถอยอยู่แล้วครับเอาคีบตี เอาเพชรนิยมตี ยอดศิลปะตีคืนเอาคนละทีคนละดอกแล้วครับเหลี่ยมเข่ามา
ชวนใช้กำลังครับยอดศิลปะ เชือกทั้งคู่ครับกรรมการสุรชาติแยกออกมาครับ ไม่ถอยแล้วนะครับตอนนี้เพชรนิยมครับ โอ้เจองัดศอกซ้ายจากยอดศิลปะปักศอกขวาไปอีกทีหนึ่ง ศอกขวาครับ และพยายามจะกดแขนเอาศอกขวาครับเอาศอกขวาครับหมัดขวาครับเพชรนิยมพยายามจะคล้องเอาไว้ครับเอาศอกซ้ายโอ้โหฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับศอกขวาศอกซ้ายศอกขวามาครับยอดศิลปะหมัดขวาอีกทีหนึ่ง
โอ้เน้นเลยครับเน้นศอกเลยครับพยายามเกาะให้ได้ก่อนครับทางด้านเพชรนิยมครับโอ้โหเจอกดลงมาตีหน้าไปอีกครับกรรมการสุรชาติแยกครับไปต่อทางด้านยอดศิลปะเกาะในไล่แขนตีมาก่อนครับสับศอกครับสั้นๆ
แกชกสมชื่อเลยครับใช้ศิลปะเพลงศอกครับ เพชรนิยมต้องแก้ให้ได้ครับต้องกันแล้วครับถ้าไปบวกศอกอย่างนี้ยุ่งแล้วครับนี่ฮะเอาอีกแล้วครับนี่ กรรมการนับแล้วครับ โดนอย่างนี้ก็ต้องนับแล้วครับกรรมการบนเวทีสุรชาติใบสมุทร
แม่
นับ
เวลาแกไล่แขนเนี่ยแขนไปอยู่ด้านล่างนะครับโอ้รอดไม่รอดครับเพชรนิยมครับ เพชรนิยมเจองัดศอกอีกแล้วครับ กอดเอาไว้กอดเอาไว้ แยกออกมาครับ
ยุติเลยครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับโดนเยอะเหลือเกินครับศอกมึนไปหมดแล้วครับทั้งซ้ายทั้งขวา โอ้สมชื่อแล้วครับยอดศิลปะนี่ก็ใช้เพลงศอกดีฮะ รถเจตจ่าเจตสายพลิ้วมาแล้วครับ คู่สองของเราจบแบบไม่ครบยกครับนี่ครับใช้เพลงศอก
ผลการแข่งขันยอดศิลปะ
ชนะเทคนิค น็อกเอาท์ไปครับ
รถสวยจ่าเจตนักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตครับ
เทคนิคดังเอายกที่ 3
เดี๋ยวไปดูนะครับคุณผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นกับมวยคู่นี้ไฮไลท์สวยๆนะครับเนี่ยครับยกแรกนี้ถีบสวยเลยครับเพชรนิยมครับ สับศอกซ้ายครับ พอจะมาเดินบทตีเข่า กลายเป็นว่ากำลังแขนของ ยอดศิลปะครับ เนี่ยครับ คือตั้งแขนอยู่ด้านบน นะครับแล้วก็สามารถ สะบัดศอกได้ครับทั้งศอกขวาศอกซ้ายครับ เรียบร้อยเลยครับ สุรชาติใบสมุทรยุติการชกครับ ไปพักกันก่อนครับคุณผู้ชม